ไปทัวร์หรือไปอะไรเงี้ยไม่ว่าไปจังหวัดไหนเออเขาชอบเราขนาดนี้ว่ามันมีความสุขอะลูกว่าเฮ้ยคนแก่อย่างเราเราได้มาเจออย่างนี้ในชีวิตเราไม่เคยเจอทั้งที่เราไม่ได้คิดอะไรลูกเราพาเราเราเราเดินมาจนมาเจอความฝันอันนี้
แรกๆผมทำมาคนเดียวครับ ก็ก็มีพ่อช่วยแบบว่าจะเป็นเรื่อง set up บัตรกรีสายแจ็คเราทำมาเรื่อยๆแล้วแล้วเราก็แบบถ้าเราเล่นสดเราจะทำไงวะ เพลงเรามันมีทั้งกลองมีทั้งเบส เราไปอะคูสติกแม่งก็ไม่ได้อารมณ์อยู่วะ ก็หาก็ทดลองกับเพื่อนฝูงก่อนครับ สุดท้ายมาจบที่ครอบครัว
หลังจากเกษียณมาก็ไม่ได้ทำอะไรเขาก็เลยถามว่าเออจะเล่นดนตรีจะนั่นมาไหวไหมพ่อก็ ชั่งใจอยู่คุยกับแม่เขาแล้วคุยแล้วคุยอีกว่าเราอายุเยอะแล้วเราไม่มั่นใจตัวเองว่าเราจะ เราจะเล่นทันรุ่นลูกๆไหมจะให้พ่อจำบางทีมันจำไม่ได้ ตาก็ไม่ค่อยดีแล้วแล้วก็ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆ จนรู้สึกเออเขาพอใจว่าเออพ่อพอเล่นได้นี่อะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจว่าจะช่วยเขาได้
มันเป็นวัยรุ่นอ่ะเรามีไฟใช่ป่ะเราต้องการความแบบ รวดเร็วอ่ะแล้วผมก็ไปทบทวนตัวเองว่าเฮ้ยเราไม่ได้ต้องการความ ความสมบูรณ์แบบขนาดนั้นนี่หว่า เราแค่ต้องการความสุขจากมันอ่ะ
เด็กรุ่นใหม่ๆเขาชอบเราก็มีก็มาขอถ่ายรูปบ้างอะไรเป็น เอฟ ซี แล้วบ้างเราก็ดีใจเราก็มีความสุขแล้วเราก็บอกเขาว่าเออดีนะหนูนะได้มาต่ออายุให้คนแก่อะไร